อ่ะสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมาดูสำหรับ เอ่อเครื่องนะครับ เอ สาม สี่ ห้า จี นะครับ ตัวเครื่องนั้นนะครับ เอ่อจอแตกมานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับที่กำลังจะทดลองในการเปลี่ยนให้นะครับ ก็มีโอกาสได้ทดลองจอด้วยนะครับ เป็นจอใหม่แท้ศูนย์นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนในการเปลี่ยนกันไปเลยนะครับ รุ่นนี้ อ่ะก่อนอื่นนะครับ รุ่นนี้เปลี่ยนไม่ยากนะครับ อ่ะเครื่องมานะครับ ใช้อะไรก็ได้ที่เป็นอ่าไม่ทำให้สีของตัวฝาหลังถลอกนะครับ หรือ สีนั้นหลุดออกไปนะครับอ่ะใช้แบบนี้นะฮะกรีดกรีดแบบนี้เลยเลยนะครับ เพราะเขาเอากาวลงแค่ด้านขอบขอบ อ่ะ
เคลียร์จอออก
จากนั้นก็ให้เรานะครับใช้ตัว
แล้ว
เกล็ดฟิล์มนะครับกรีดไปเลยนะครับ
เอานั่งลง
ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ จะได้ไม่เป็นรอย ของตัวฝาหลังนะครับ ลงไปแบบนี้นะครับ ก็ดันไปเลยนะครับเห็นไหมฮะ
อืม
ตัวดันแกะฝาหลังนะครับ สั่งจำหน่ายได้ที่ เค ที นะครับ นี่มันจะง่ายนะครับ สี ด้านหลังตรงนี้ไม่เป็นรอยด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นปิ๊กหรือว่าเป็นเหล็กอะไรพวกนี้มันสีมันจะหลุดออกนะครับ ดันอย่างนี้เลยนะครับ ถูกมาแกะได้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ฝาหลังวางไว้นะครับ จากนั้นก็ ให้เรานะครับ แกะน็อตออกนะครับ โซ่ก็จะลกๆนิดนึง นี่นะครับ ก็จะมีจานแม่เหล็กนะครับ จานแม่เหล็กเนี่ยประโยชน์เยอะมากจริงๆนะครับ วางน็อตนะครับ ไม่ให้น็อตหายนะครับ ได้ตรงจุดนะฮะ
นี่ไง น้ำน้ำมา อืม อืม อืมอืม อ๋อมันไม่เพียงแบบอะไร เอาออกมา
เดินออกแล้วเดินออกแล้ว เดิน
ก็คือใช้ไม่ได้แล้ว
ไม่ว่า
ไม่ได้ เอ๊ะมันใช้ได้อยู่ ในงานอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องเก็บอันนี้ใช้นี้ดีกว่า
ขูดกาว
หน่อยหน่อยไหนอ๋อ
ก็แกะพลาสติกนะครับ แกะพลาสติกด้านบนและด้านล่างนะครับ ออกนะครับ อ่ะ ก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็ ตัดไฟออกนะครับ ตัดกระแสไฟนะครับ ตัดตรงนี้นะครับ ระวังนะครับ ไปโดน ไอ ซี ด้านล่างนะครับ อ่ะ จากนั้นนะครับ หมุนน็อตตัวนี้ออกนิดนึง สองตัวนะครับ จะมีน็อตอยู่ทั้งหมดสองตัว ปั๊บ ระวังนิดนึงนะครับ ในการเอาแพรออกนะครับ สแกนนิ้ว แพรนะครับ ระวังนะครับ ระวังขาดนะครับ แพรสัญญาณ ปั๊บ ดีดปั๊บ อ่ะ ตัวนี้นะครับ เป็นมอเตอร์สั่นนะครับ ก็ย้ายด้วยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะ ลำโพงนะครับ อ่า ตัวนี้ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าแกะไม่ดีนะครับ ลำโพงจะแตกนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ให้เราดูล็อกด้วยนะครับ
อืมไม่ต้องมาทำทำ
โอเคนะครับ ดันขึ้นนะมีกาวมาด้วยนะครับ อ่ะ จากนั้นนะครับมา ที่ตรงด้านบนนะครับ เป็นตัวบอร์ดชุดบอร์ดนะขันน็อตมีตัวหนึ่งนะฮะ สีดำเป็นน็อตดำ กล้องหน้าออกก่อนนะครับ กล้องหน้า อ่ะ ดูว่ามีถาดซิมไหมนะครับ ถ้ามีถาดซิมก็ สะกิดถาดซิมออกนะครับ นี่ถาดซิมตัวนี้นะครับ ดันบอร์ดขึ้นได้เลยนะครับ บอร์ดชุดนี้นะครับ ดันขึ้นได้เลย อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะ วางไว้นะครับ ไม่ต้องย้ายทีละตัวก็ดันขึ้นมาได้หมดเลย พวกลูกยางนะครับ ไม่ต้องเอากลับไปนะครับ ลูกยางที่จอของเรามีให้อยู่แล้วนะฮะ จอแท้ของเราเป็นจอแท้นะครับ มี มีลูกยางให้ทั้งหมดอยู่แล้วนะฮะ
ที่เป็นใจสุด เป็นความสุข มันไม่ว่าคิดถึงหน้ามองนะตอน แค่แบบ
วางวางไว้แล้วเอาออกไปใช้อย่างนั้นแหละ
แต่บ้าน
อยู่ดีวะ
อ่ะ อันนี้ลำโพงบนนะครับ
กินวันอายุ
ลำโพงบนนะครับ จากนั้นเราจะมาเอาแบตออกนะครับ
อุ๊ย ลุย มัน
ตัวแบตเนี่ยไม่ยากนะครับ ตัวแบต อ่ะ สายด้านหลังนะครับ วิธีเอาแบตออกไม่ยากนะครับ ลงน้ำยาไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องลงเยอะ
กินอันนี้ไม่เมา กินไม่เมา
กินมันเป็นกินตับสด
พอใส่น้ำยาไปนะครับ ก็ให้เรานะครับ ดันจากด้านหลังนะครับ ดันนิดนึงให้น้ำยามันไหลเข้าไป นะฮะ เราจะได้ยกไปทั้งจวงไม่ต้องงัดนะครับ ถ้างัดปุ๊บเนี่ยแบตมันจะเสียทรง นะฮะ ดึง ดึงตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเสียทรงนะครับ มันจะไม่สวย ถ้าแบบนี้แบตมันจะคงสภาพนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะ นะ แบบนี้จะได้บอกมีได้กาวมาด้วยนะครับ ได้กาวมาด้วย นี่คือเทคนิคในการเปลี่ยนนะ อ่ะ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ ก็ มาที่จอใหม่ของเรานะครับ ไม่ต้องลองนะครับ ใส่ได้เลย จอแท้นะครับ ไปลองที่บ้าน อ่ะ ใส่มอเตอร์ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้สแกนลายนิ้วมือนะครับ เอาออกนะฮะ แล้วก็ เอาตัวสแกนตัว เก่ามาวางใส่นะครับ อ่ะ เอานี้ลอกตรงนี้ออกนะครับ ชุดลำโพงนะครับ ลำโพงด้านล่างนะครับ ใส่เข้าไป ปั๊บ อ่ะ ใส่ชุดล่างนะครับ ใส่ชุดล่าง อ่ะ เรียบร้อย ล็อกน็อตสองตัว อ่ะ ปิด แป๊บนึง อ่ะ เรียบร้อย ลงสแกน ปั๊บ อันนี้สายนี้นะครับ สีแดงอยู่ล่างนะครับ สีขาวอยู่บน ปั๊บ
ไม่เคยบอกว่าใส่ใจจริงๆก็
อ่ะโอเคนะครับ
อืม
อ่ะ จากนั้นนะครับ ก็มาลงลำลำโพงบนก่อนนะครับ ลำโพงบนคือชุดนี้ ปั๊บ อืม วางลงไปนะครับ วางลำโพงลงไป จากนั้นนะครับ เอาตัวนี้ออกนะครับ ดึงสกอตเทปตัวนี้ออกเป็นชุดกล้องหน้านะฮะ ใส่ที่หลัง นำบอร์ดลงนะฮะ นำบอร์ดลงแล้วก็น็อตดำนะครับ อย่าลืมนะน็อตดำคือชุดนี้ ปั๊บเรียบร้อยครับ ก็สีแดงนะครับ ใส่เสาสัญญาณ ใส่ถาดซิม ใส่ถาดซิมนะครับ ล็อกไว้เลยนะครับ ถาดซิม จากนั้นใส่ตัวด้วยตัวกล้องหน้า กล้องหน้านะครับ โอเค กล้องหน้าเรียบร้อยนะครับ เอาแบตเตอรี่มาใส่นะครับ แบตเตอรี่ของเรานี่แหละ เหนียวเหนียว เหนียวเหนียวเหมือนเดิมเห็นไหมฮะ ยังดีเหมือนเดิมใช้งานได้ แบตไม่เสียทรงนะครับ นำแพรนะครับมาใส่ ใส่ด้านบนก่อน แบตเตอรี่อย่าเพิ่งประกบนะครับ อ้าว แป๊บนึงนะครับ แพรจอติดอยู่ด้านล่าง ลืมมอง พับมานะครับ พับมาให้ลงล็อกแบบนี้ แล้วก็ กดลงไป ปั๊บนะครับ อันนี้แพรตูด แพรจอ แพรตูดอยู่ด้วยกัน
อืม
อ่ะโอเคนะครับ จากนั้นนะครับก็ ใส่ฝานะครับ ใส่ฝาล่างเพื่อทำการล็อกนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ ล็อก เพื่อความเร็วนะครับ อ้าว ปัญหาใหม่มา ใส่น็อตผิดตัว อ๋อโอเค ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย โอเคนะครับ ก็มา ใส่น็อตด้วยการ ไขควงไฟฟ้านะครับ ชึดชึด โอเค อืม ไปลองที่บ้านได้เลยนะครับ จอค่อนข้างมั่นใจนะครับ จอแท้แน่นอน
อืม อืม ไม่มีที่ปลูกที่ดิน
สบายขึ้นเยอะ
ไม่ต้องมีที่สุดที่ดีกว่านี้
อืม เรียบร้อยนะครับ สบายขึ้นเยอะนะครับสำหรับมีไฟฟงไฟฟ้า นี่จอเปิดดูก่อนนะครับ ก่อนใส่ฝาบนก็เทสก่อนก็ได้นี่ มาแล้วนะครับ อ่ะก็ใส่ฝาบนไปเลยนะครับ จะได้ติดกาวส่งงาน ด่วนๆ อ่ะโอเคนะครับ ตรงนี้ก็กดลงนิดนึง แป๊ก ปั๊บนี่จอสวยงาม นะครับ ไม่ต้องลองไปลองที่บ้านได้เลย จอเราจำ โอเคนะครับ ก็เป็นการติดฝาหลังขั้นตอนต่อไป เราจะใช้กาวขาวนะครับ กาวขาวก็จะเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้สามารถ สั่งซื้อได้นะครับที่เราก็มีขายนะครับ อืม สั่งจอสั่งกาวนะครับ ได้หมดเลยนะ ปั๊บ อ่าฝาหลังก็ไม่ได้ติดยากนะครับ วางลงไปเฉยๆนะฮะ นี่ วางลงไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สกอตเทปล็อกหน้าล็อกหลังก็ ส่งงาน อ่ะเนียนกริบ
อืมแค่นั้น
สมบูรณ์แบบเหมือนเดิม ส่งงานครับ